I want you to know
เสรีไทยยางยนต์อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาสวัสดีค่ะ เรามาชมรีวิว Honda City Type Z ซ่อมจานดิสเบรกหน้าแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกหน้ากันนะคะคุณลูกค้าวันนี้ ลูกค้าแจ้งมานะคะว่าเวลาเหยียบเบรกมีเสียงดังแล้วก็เหยียบเบรกแล้วสั่นนะคะคุณลูกค้า ทางร้านยินดีเช็คเบรกให้สี่ล้อนะคุณลูกค้าวันนี้เช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อาการเบื้องต้นนะคะสาเหตุที่ทำให้เบรกแล้วสั่น กรณีแบบนี้คือจานดิสเบรกคดนะคะคุณลูกค้าเหยียบเบรกแล้วมีเสียงดัง เนื่องจากผ้าเบรกหมดแล้วก็ไปกินจานดิสเบรกนะคะคุณลูกค้า เคสนี้ยังไม่มีปัญหาไปถึงลูกสูบดิสเบรกนะคะเบรกยังไม่ติดนะคะคุณลูกค้าสามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนจานดิสเบรกหน้าไปสองข้างแล้วก็ผ้าดิสเบรกหน้าไปสองข้างนะคะคุณลูกค้า ราคาพิเศษนะคะผ้าดิสเบรกหน้าเริ่มต้นที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า ราคาฟรีค่าแรงพร้อมติดตั้งนะคะลูกค้าค็อกพิทเสรีไทยยางยนต์อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาทางร้านมีจำหน่ายพร้อมติดตั้งนะคะอะไหล่รถเก๋งอะไหล่รถกระบะทางร้านมีครบค่ะคุณลูกค้า ประกอบจานดิสเบรกเสร็จใส่ผ้าเบรกเสร็จก็อาจจะมีการไล่ระบบเบรกกันก่อนส่งงานรถลูกค้านะคะคุณลูกค้า สนใจ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม เก้า สาม หก เจ็ด หก นะคะคุณลูกค้า